ก่อนจะเข้าคลิปก็ ขอกดไลค์และก็กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็มีอายุประมาณ 20 ต้นๆนะฮะ ก็ละ หลังจากจบintro ไปแล้วก็เข้าสู่วิดีโอกันเลยนะฮะ ปิ๊ปุย ก่อนจะเริ่มนะฮะ เราต้องมาทำความรู้จักสำหรับอุปกรณ์ของนางเล็กน้อยนะฮะ ก็คืออาวุธของนางนั่นเอง โดยอาวุธของนางนั้น จะ ถูกเรียก ว่านางินาตะนะครับ เป็นอาวุธประเภทใกล้เคียงกับดาบและทวนหรือหอก โดยมันจะมีความสูงเท่ากับผู้ใช้และปลายดาบจะสูงขึ้นเล็กน้อย โดยอาวุธนี้เมื่อก่อนจะถูกเรียกว่าเทโบโกะ ก่อนจะกลายเป็นนางินาตะนะฮะ ภายหลังก็เริ่มหายไปจากการมาถึงของมิยาริที่เป็นหอกแท้ๆ ก็คือไอ้หอกแทง ใส่เพราะการใช้นั้น โดยมิยารินั้นเพียงแค่เอาไปแทงศัตรูหรือใช้ด้ามในการตวัดนั้น แต่ทางนางินาตะนั้นต้องใช้การวาดแขน จึงใช้พื้นที่ค่อนข้างมาก แต่ใช่ว่ามันจะหายไปในปัจจุบัน นั้นก็กลายเป็นกีฬาหนึ่งในญี่ปุ่น คล้ายเทนโดแทน ความรู้เสื่อมนะครับ อาวุธเล่มนี้ยังเหมาะกับผู้หญิง เนื่องจากเป็นอาวุธที่ใช้แรงไม่มาก แค่วาดนางินาตะขึ้น แล้วก็ฟาดลงตามแรงโน้มถ่วง ถ้าฝึกจนช่ำชองก็สามารถออกรบได้ไม่แพ้ผู้ชายกันเลยทีเดียว
ほほう。世間にはさような戦法があるのか。見聞が広がったぞ。
ต่อมาเรามาทำความรู้จักของ สกิล Talent ของนางกันดีกว่านะฮะ สกิลแรก Pitching เมื่อเราทำการโจมตีศัตรูใกล้ตาย จะติดสถานะบาดเจ็บสาหัส ความเร็วก็จะช้าลง แล้วก็ไม่สามารถบล็อกได้ เป็นเวลา 10 วินาที เราเอาตัวละครตัวไหนก็ได้ไปยิงใส่ตัวนั้น ที่ติดสถานะบาดเจ็บสาหัส ก็จะได้รับ 2 SP โดยทันที สกิลนี้ยังเป็นดาบสองคมของเราอีกนะฮะ ว่าการใช้อันนี้ต้องใช้ในระยะห่างจาก ปุ่มสีฟ้าของเราค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าศัตรูนั้นสามารถเดินเข้าไปได้อยู่ดีนะฮะ การใช้จึงต้องมีความระมัดระวังอย่างสูงนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ สกิล Talent อีกอันหนึ่งนะครับ Clear Mind สกิลเอาตัวรอดของ SAGA นะครับ ที่เหมือนกับเรส เมื่อเลือดต่ำกว่ากำหนดก็จะได้หลบหลีกกายภาพ 70% แล้วก็ฟื้นฟูเลือด 5% ทุกวินาทีเป็นเวลา 15 วินาที สกิลนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะใช้คุ้มได้ยังไงเพราะว่า Vanguard ของเรานั้นเป็นตัวละครที่ค่อนข้างวางต้นเกม เมื่อเราได้ DP ค่อนข้างตามจำนวนแล้ว แล้วก็จะถอนเอา Vanguard ออกแล้วก็ใส่ตัวละครตัวอื่น ซึ่งมันก็แล้วแต่เผื่อบางคนอาจจะให้ Vanguard ตัวนี้ยืนอยู่ถึงท้ายเกมเลยก็ได้ อือฮึ โดยสกิลที่1นะครับก็คือการเพิ่ม DP ธรรมดาธรรมดานั่นเอง โดยจะได้ DP ไป ทั้งหมด 12 DP นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าสกิลนี้ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะถ้าจะใช้สกิลนี้นะฮะ ไปใช้เท็กซัสล่าง Vanguard ดีกว่านะครับ สกิลหลักของ SAGA นั้นก็คือสกิล2นะครับ เป็นสกิลที่ค่อนข้างทำให้นางนั้น มีเสน่ห์มากขึ้นนะครับ ก็คือเมื่อกดจะได้ 4 DP นะฮะ แล้วก็สร้างความเสียหายที่ M3 อยู่ที่ 400% ครับ เป็น damage กายภาพให้กับศัตรูบนพื้น 6 ตัว โดยสกิลนี้สามารถสร้างความบาดแผล สร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่ติดสถานะบาดเจ็บสาหัสได้ด้วย และยังเก็บ3ได้ถึง 3 ชาร์จได้ตั้งแต่ใน M1 เลยนะครับ การใช้ท่านี้ให้คุ้มนั้นค่อนข้าง ง่ายนะครับ ก็คือใช้ในตอนที่ศัตรูค่อนข้างมาเยอะนะครับ แล้วก็ใช้กด1ที เพื่อจัดการศัตรูให้หมดภายในรอบเดียว เพื่อให้ติดสถานะบาดเจ็บสาหัส หลังติดสถานะบาดเจ็บสาหัสก็ใช้สกิล2เพื่อทำ damage แล้วก็มอบ SP ให้ตนเองค่อนข้างจำนวนมาก แต่วิธีนี้ก็ยังน้อยไปสำหรับตัวนางนะครับ เลยต้องมี แคส mage ไม่ดีเรื่อง medic คนหนึ่งนะครับ ชื่อวอลฟารินก็ได้หรือพีรอปซิสก็ได้ เพื่อเป็นการเร่ง SP ให้กับตัวนางด้วย โดยแนะนำเป็นวอลฟารินนะครับ เพราะว่าจะเพิ่ม2 DP เอ้ย2 SP ให้ทันทีหลังจากสังหารเสร็จนะครับ โดยสกิลที่3นะครับจะมอบ20 DP ให้หลังกดใช้แล้วก็โจมตีช้าลง 5 วินาที เอ้ย 0.5 วินาที และเพิ่มระยะการโจมตีและสร้างความเสียหาย 130% การโจมตีจะเป็นการโจมตีแบบเรื่อยก็คือการโจมตีตามจำนวนบล็อก ถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า 50% damage ก็จะแรงขึ้น โดยสกิลนี้การใช้ให้คุ้มนั้นไม่ได้เพื่อเอาให้กดDP นะครับ แต่เป็นการโจมตีให้ศัตรูที่ติดบาดเจ็บสาหัส ให้กับตัวละครที่ต้องการ SP จำนวนมากสังหาร โดยรวมแล้ว SAGA นั้นเป็นตัวละคร Vanguard ที่น่าใช้ตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าการมอบ SP ให้ตัวเอง แล้วก็การเพิ่ม DP ให้ตัวเอง damage ก็ได้เพิ่ม DP ก็ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะฮะแต่จำนวนมาก แถม damage ก็แรงอีกรอบหนึ่งก็ได้ โดยสำหรับผมนะครับให้ตัวนี้อยู่ที่ Tier B นะครับ ข้อเสียของมันมีแค่เพียงไม่กี่อย่างครับ ก็คือสกิลทุกสกิล เอ้ยสกิล2ถึงสกิล3นั้น เป็นสกิลที่ให้กดเองนะครับ ไม่ใช่สกิล auto หรือ ใช้แล้วจะได้ DP จำนวนมหาศาลแบบว่า วางได้2-3ตัวประมาณนั้นไม่ใช่นะครับ เป็นการมอบให้ได้เรื่อยๆช้าๆ ก็ tier B เนี่ยแหละครับเหมาะสำหรับนางที่สุด แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันนางไม่เก่งหรืออะไรนางเก่งนะครับ แค่ แล้วแต่คนใช้นะครับสำหรับเกมนี้ไม่มีคำว่าเก่งหรือกากนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปแรกในการมาลองรีวิวตัวละครดู จากนี่คือเป็นเหมือนของขวัญที่นางได้ skin นั่นเอง ก็ สำหรับใครที่ ดูแล้วก็กดไลค์กด Subscribe หน่อยก็ดีนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วย เอาล่ะบ๊ายบาย